มาด้วยกันแล้วหนีอ่ะ
มีใคร ใครวะ
นั่นเด
เออ ใครวะ
จอยทริปกับ AP นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ AP วันนี้เราจะขี่ไปสมุทรปราการ ปากน้ำบ้านเรา กูอีกแล้วไอ้เหี้ย เดี๋ยวติดขยะแป๊บนึง แม่ง แต่ขยันติด
กด sport mode แต่ไม่กด sport mode อ่ะ ถ้าไม่กด sport mode ไม่ออก
ตอนนี้นะครับเราอยู่ปากอ่าวแล้วกำลังจะออกทะเลไปสมุทรปราการนะครับ จะไปโดดคลื่นกันแล้ว เดี๋ยวไปลุยกัน ไปเอนำเลย ตอนนี้อยู่ปากอ่าวแล้วของจริง กำลังจะมุ่งหน้าไปสมุทรปราการแล้วครับ ตอนนี้
น้ำแบบว่าสถานการณ์น้ำเป็นยังไงบ้างคะคุณก๊อฟ
แดงเชียว
อะไรนะ
น้ำมันแดง น้ำตื้นเท่าไหร่พี่ตอนเนี้ย
น้ำมันแดง
ฮะ 3.2 เมตร ตอนนี้นะครับเราอยู่ปากอ่าวติดฝั่งแล้ว เราจะเข้าคลองเพื่อจะไปทะลุปากน้ำแล้ว แต่ว่าระหว่างไปเนี่ย มันจะเป็นพวกแบบตอไม้ที่เขาเคยทำกระชังกันไว้อะนะ เราต้องคุมแนว ไปต้องไปล่องน้ำมัน ตอนนี้เราจะเข้าคลองแล้ว
มันเป็นการจอยทริปสำหรับ AP นะคะ AP สามพรานนะ ใครที่อยากเที่ยวทางน้ำนะ เราไม่มีเรือนะตัดสินใจซื้อเรืออยู่นะ สามารถเช่าเรือกับ AP ได้นะคะ
ทดสอบดูก่อนทดสอบ
ได้แล้วเขาก็จะพาเที่ยวนะ ในทริปของเขาก็คือจะขับแม่น้ำออกทะเล
ตรวจน้ำ
แล้วก็วนมากินข้าวที่ปากน้ำนะคะ แล้วก็ขับแล้วก็ กลับ ขับกลับสามพรานนะคะ ทะเลเนี่ยมันไม่ได้ลึกเข้ามาอย่างนี้นะ อันนี้คือน้ำมันกินไปเรื่อยๆ มันก็เลยทำให้หลักเขตลอย
ถึงแล้วนะครับถึงแล้วโตมอนถึงแล้วนะนี่ร้านโตมอนฟาร์ม ร้านพวกกันเนี่ยแหละครับ เรามากินข้าวร้านนี้ เห็นไหมแป๊บเดียวถึงเลย <laughs>
เป็นไงบ้าง
ตอนนี้นะครับเรากินอิ่มแล้วจะเดินทางกลับ สมุทรปราการเดี๋ยวเราขึ้นแรมที่สมุทรปราการ
ไม่มันมีสอง
แรมบ้านขาว
ทางเลือก สองทางเลือก
มีสองทางเลือกใช่ไปกลับที่เดิมก็คือกลับท่าจีน AP กับไปปากอ่าวสมุทรปราการ เราบ้านอยู่ปากอ่าวเราให้ลูกน้องลากไปเรียบร้อยแล้ว เราก็เลยขึ้นสมุทรปราการถึงฝั่ง
มีคนขี้โกง
ใครขี้โกง
มีคนขี้โกง
ใครขี้โกง มีใคร
มาด้วยกันแล้วหนีอ่ะ
ใครวะ
นั่นเด
เออใครวะ
มี QR code ไหม
ขอบคุณขอทุกคนตบมือให้โตมอนฟาร์มหน่อยนะคะเขาอุดหนุนน้ำมัน
อ่า
เขาเลี้ยงน้ำมันเขาเลี้ยงน้ำมัน
อันนี้กรณีพิเศษนะคะ ปกติเขาไม่เติมให้นะฮะ
พีเตอร์นะผมมาเติมพี่เอบอกว่ามัน
ต้องเติมเองนะครับ
ว่าเราเป็น visitor เป็นแขกผู้มาเยือนนะคะ
35 บาท 35 บาท พี่เอโบกผมไม่ได้อย่างนั้นนะ
เล่นมุกไม่เตรียมกูเลยอ่ะ
เฮ้ยแล้วแคมปิ้งเราว่าไง
เฮ้ยจะไปเติมเบนซินตรงนู้น 40
ไม่เนียนเลยอ่ะ
ครับผมครับ
เอาเฮ้ยเละกูจะกลับว่ะ
เขาห้ามเข้านครปฐมแล้วนะคะ
จะกลับบ้าน
<laughs>
ไม่เอาตายหรอกนนท์ตัวดีเลยตัวเยอะเลย
แย่แล้ว
ตกลงจะ
เลี้ยงข้าวครับผม ไม่ใช่หนูแล้วอ่ะ ก็ไม่ได้พี่เก่งด้วย
<laughs>
ตอนนี้นะครับเราถึงแล้วปากน้ำนะครับปากอ่าวนี่สมุทรปราการ
เฮ้ยเสียว เยี่ยขึ้นแรง
เฮ้ยไหนขึ้นนี่เลยนะ อ๋อเวลานี้มันขึ้นไม่ได้ ตอนนี้นะครับนี่อันนี้ระหว่างรอน้ำขึ้นนะครับเขาจะมีโพสต์อย่างดีเลย เอ้ยเลย แทบเลย
สุดยอด นี่จอดได้สุดยอดนะคะ
ยังไม่ถึงครับ ไม่ทะลุไปนู่นเลยดีไหม
เราไม่น่ารีบกลับมาเลยเมื่อกี้ กินข้าวอยู่ไม่น่ารีบมา
เดี๋ยวตอนนี้นะคะ น้ำมันลงนะ เราเลยต้องจอดหรือฝากเรือไว้ก่อน เดี๋ยวอีกชั่วโมงหนึ่งเราจะมาเอาเรือใช่ไหม golfza
ได้
อุ้ยทางเดินแม่งดูเด็
เฮ้ยเอาชูชีพไปด้วยดิ
กลัวว่ะเนี่ย
ข้าม ข้ามหนึ่งสอง ได้โดดโพสต์มึงอ่ะ เออนั่งก่อน
นั่งรอตรงนี้เลย
แล้วมาถ่ายรูปกัน
อันนี้คือล่องเรือใหญ่พี่
ใช่
ตอนนี้นะคะ นั่งรอเป็นเสี่ยวก็คือเราเนี่ยแหละ รอน้ำขึ้นนะ เพื่อที่เราจะได้เอาเรือขึ้นฝั่งนะคะ
ก็บอกอีกวันหนึ่งขึ้นได้
คุย
อ๋อตรงนั้นมันตื้นเลยฮะ
ต่อหม้อ
ไม่หรอกมันคือมันเอา ลงไป ตอนนี้นะครับเราถึงแล้วนะครับแรมนะครับแรมสมุทรปราการบ้านเรานะครับอยู่ข้างโรงเรียนเซนต์
ดัง ลาฟาเอลนะคะ
ลาฟาเอลเซนต์ลาฟาเอล ไปดิ ถอยลงมาเลย ขึ้นแล้ว เอาเทรลเลอร์เดียวลงมาก่อน